มาเดินเล่นค่ะ เดินเล่นนะคะ ไปไหนลูก มานี่ มานี่เร็วๆ มา มาทางนี้ ทางนี้ เออ มาเดินเดินนู่นไปเดินตรงนู้น หนูจะเยี่ยวไหม หนูจะฉี่หรือเปล่า นี่มาฝั่งนี้ นี่ นี่ นี่มานี่ มาหูปากหู มานี่เร็วๆไปไหน ปีโป้ เดินมาฝั่งนี้ลูกมาเร็ว เหนื่อยไหม มาเดินเล่นเหรอคะฮะ หนูมาเดินเล่นเหรอลูก